ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานแนวทางไว้ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับสี่นะครับก็มาเด้งๆเลยนะครับสำหรับสี่ก็มาสี่ สอง หกนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ สำหรับสี่อีกตัวก็มาสี่ แปดนะครับในรอบพิเศษนะครับแล้วก็สี่ หกนะครับในรอบปกติแล้วก็สี่ หนึ่งนะครับเด้งๆตัวเจาะนะครับสำหรับศูนย์ก็มาศูนย์ สี่ หกนะครับแล้วก็ศูนย์ เก้านะครับในรอบปกติแล้วก็รอบรัฐบาลปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับตัวเด่นของเราก็มาให้เห็นอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้คัดตัวเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดอยู่ที่สี่กับหกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่นสี่นะครับก็จะเจาะสี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ สี่นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สามแล้วก็สี่ สองนะครับสำหรับเด่นสี่สำหรับเด่นหกนะครับก็จะเจาะสี่คู่นะครับก็มีหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองแล้วก็หก สี่นะครับสำหรับเด่นหกสำหรับตัวเลขในทางชุดสามตัวก็จะมีนะครับแปด หก สี่ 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 หกนะครับเจ็ด ศูนย์ หกนะครับ แล้วก็สี่ ศูนย์ หกนะครับแล้วก็สี่ หก ห้านะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้ให้นะครับสี่คู่ก็จะมีสี่ สี่ หก หก ห้า ห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอ ฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ